ไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เออวันนี้แม่ มีอาการ ทางจิตอีกแล้วค่ะ จิตไม่ปกติแล้วค่ะ เมื่อ เมื่อ ครั้งที่ ครั้งที่แล้วก็เป็นนะคะ เพราะเพราะว่าปกติ หนู หมักจมูกหมักหน้า ก็ ก็ไม่เห็น ก็เขาก็ยอมให้ทำก็ไม่เป็นไรพออยู่ดีดีวันหนึ่ง ก็บอกว่าไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้อีก นะ เออนะคะ แล้ววันนี้มา อ้าวหนูก็ต้องจะสระผมหนูก็ต้องให้อาหารนกก่อนแล้วก็มาสระผมอาบน้ำสิคะ แล้วพอวันนี้ อ่ะ หนูให้อาหารนกก่อนแล้วมาสระผมแม่อาบน้ำเสร็จ อ้าวเป็นความผิดของหนูอีกที่หนูไม่มาตอนแม่ ตอนแม่ซักผ้า อ้าว ทุกทุกทีปกติมันก็ต้องให้อาหารนกแล้วก็แม่สระผมเนี่ยค่ะวันนี้สงสัย บ้าขึ้นมาแล้วมั้งคะเนี่ย แม่เนี่ยสระผม ไม่ใช่แค่เนี่ย ถูหลังนี่เสื้อเปียกใครจะมาให้อาหารนก ล่ะคะจริงไหมสระผมก็ต้องเข้าห้องน้ำ สงสัยวันนี้ บ้าแล้วมั้งคะ ไม่ปกติทางจิตเลยค่ะ